ตอนที่สี่สิบหก แค่ภาพวาดปลอมๆแต่กลับทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตถึงเพียงนี้ ทำให้ข้าอับอายหมดแล้ว บอกมา เรื่องในวันนี้มันเป็นมายังไงกันแน่ ท่านพ่อภาพวาดนี้แม่หลิงเป็นคนให้ลูกมา ลูกไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นของปลอม แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเหตุใดภาพวาดจึงถูกทำลาย ลูกบริสุทธิ์นะเจ้าคะ ในเมื่อเจ้าไม่รู้ แล้วทำไมต้องลากข้าเข้าไปเกี่ยวด้วย ข้า ข้า ข้าเห็นเจ้าเป็นลูกสาวที่ ประพฤติตัวดีเสมอมา คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้า จะกล้าเล่นตลกในวันเกิดของข้า กลัวคนอื่นไม่รู้ว่าพวกเจ้าสองพี่น้องจวนจิ้งหยงโหวเข้ากันไม่ได้เด้อ เฮท่านโว ชิงเอ๋อชิงเอ๋อ <laughs> มีอะไรก็คุยกับลูกดีๆเถอะเจ้าค่ะ เหตุใดต้องทำถึงเพียงนี้ด้วย เหตุใด ทท่านโว ภาพวาดนี้บอกเป็นคนซื้อมาเองเจ้าค่ะ เป็นบอกเองที่ไม่รู้เรื่อง ทำให้เจ้านายโดนหลอก ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคุณหนูซิงแต่อย่างใด คุณหนูซิง ไม่ได้มีความผิดอะไรเจ้าค่ะ เมื่อครู่แม่หลิงยังพูดต่อหน้าทุกคนอยู่เลยว่า นางเป็นคนทำลายภาพนั้น เช่นนี้ดูเหมือนว่า ท่านจะเป็นคนที่สร้างความร้าวฉานในจวนโว ท่านโวต้องลงโทษนาง คุณหนูใหญ่ ท่านว่าเบาเช่นนี้ได้อย่างไร เบาทานไปเพื่อปกป้องชื่อเสียงของคุณหนูถึงได้ยอมรับผิดชอบต่อหน้าทุกคนแทนคุณหนูเช่นนั้น <laughs> ได้ผิดชอบแทนข้า เรื่องที่ข้าไม่ได้ทำผิด จะให้ท่านมารับผิดชอบแทนทำไม หรือว่าจะบอกว่า ท่านที่เป็นคนเอาภาพ ไปไว้ในโกดัง คือคนที่ทำลายภาพนั้นเสียเอง เลยจงใจโยนความผิดให้ข้า แม้บอกจะต่ำต้อย แต่ก็ยังเคารพตัวเอง บอกต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้คุณหนูรอง บอกขอเสียมารยาทถามคุณหนู รู้อยู่ก่อนแล้วว่าภาพวาดนั้นเป็นของปลอมจริงๆใช่หรือไม่ จากที่บ่าวรู้ คุณหนูใหญ่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับคนที่มีชื่อเสียงมาก่อน ใช่แล้วนางไม่ชอบอ่านหนังสือ เป็นไปไม่ได้ที่นางจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับองค์รัชทายาทแห่งราชวงศ์เซี่ย ใช่ ท่านพูดถูก ราชวงศ์เซี่ย องค์ชัยวิอะไรนั่น ข้าไม่รู้จักหรอก ข้าแค่อยากให้จี้เชียวออกหน้าแทนข้าก็เท่านั้น หอ อะไรนะ นางจะเริ่มแล้ว ในเมื่อคุณหนูใหญ่ไม่รู้ว่าภาพวาดนั่นเป็นของปลอม เช่นนั้นเมื่อเทียบกับเปล่าแล้ว คุณหนูเองก็มีแรงจูงใจในการทำผิด ท่านอิจฉาคุณหนูรอง เป็นที่โปรดปรานและยังเกลียดท่านวัวและหูหญิงด้วยใช่หรือไม่ ท่านปรารถนาอยากให้ทุกคนในจวนโว อ๋อ เงียบ ท่าน ในลูกอกตัญญูพ่อเจ้ายังไม่ตาย เจ้าก็ทำตัวหยิ่งยโสถึงเพียงนี้เชียวหรือ เห็นหน้าข้าอยู่ในสายตาหรือไม่ พูด แม่หลิง เจ้าพูดต่อเดี๋ยวนี้ นางลูกอกตัญญูคนนี้ มันยังซ่อนความร้ายกาจอะไรไว้อีก จะสู้กับข้า เจ้ายังเด็กนัก ขอร้องข้าสิ แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป เหรอ แม่หลิงเคยได้ยินสำนวน ขึ้นลูกใหม่พักขึ้นลูกเก่าตายริมชายหาดหรือไม่ แม่หลินเตรียมโลงศพไว้หรือแล้วหรือยัง เดี๋ยวนะ หรือว่านางจะ ท่านบอกว่าข้าทำตัวหยิ่งยโสนั่นก็เพราะแม่หลิง คือคนร้ายที่พาตัวข้าไปในตอนนั้น ท่านพ่อ แม่ที่เดิมทีควรจะรับและปกป้องข้ากลับละเลยข้าเพราะ หลังจากกลับจวนมานั้น นางก็ทำให้ทุกคนตาบอด หากข้าไม่หยิ่งยโสข้าจะมีชีวิตอยู่ในจวนมาถึงวันนี้ได้หรือเจ้าคะ